190,506 บาทนะคะ อันนี้คือราคาก้อนนี้
ใช่จริงอ่ะเหรอ
จริงค่ะจริงจริงอันนี้จริง อันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากในเมืองนะคะ มาขายก็คือเบื้องต้นนะคะทางร้านก็จะมีการเช็คก่อน ว่ากรอบพระชิ้นไหนขายได้ ถ้าขายไม่ได้ทางร้านก็จะขออนุญาตคืน แล้วก็เอาส่วนที่ขายได้มาแกะ แล้วก็เอาไปหลอมกัน แกะกรอบกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนแกะกรอบ เราเช็คเบื้องต้นเสร็จแล้วว่า ส่วนที่เหลือจะเป็นทอง ของที่พวกเป็นพระเป็นพลอยหรือว่าเป็นหยก อย่างนี้ทางร้านก็จะแกะแล้วก็คืนลูกค้าหมดเลยนะคะ นอกจากว่าลูกค้าจะแจ้งว่าไม่รับกลับ เราก็จะ ไม่มีค่าพิเศษเพราะว่าร้านเราไม่ได้รับซื้อพลอย แต่ว่าร้านเราไม่หัก%แน่นอน ก่อนหลอมน้ำหนัก 78.51
ได้หรือ
อันนี้ หลังหลอมนะคะ 77.64 ตะกั่วพวกทุกอย่างที่มันอยู่ในเป็นธาตุโลหะค่ะ เขาจะบอกหมด อันนี้คือ 72.7 ครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ลูกค้าคิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่
ตอนแรกเราคิดว่าบอกลูกมาว่า30,000แม่ก็เอาเลย
30,000แม่ก็เอาแล้ว เราซื้อตามราคาสมาคมเลยก็คือรับซื้อเนี่ยทองคำแท่ง 96.5 เนี่ยรับซื้อ 51,400หนูเขียน 51,450 อันนี้ดูได้นะคะ สงสัยตัวเลขตรงไหนสามารถสอบถามได้เลย ก็ 77.64 กรัม 190,506 บาทนะคะ อันนี้คือราคาก้อนนี้
ใช่จริงอ่ะเหรอ
จริงค่ะจริงจริงอันนี้จริง คือขายแบบนี้ค่ะ มันจะรู้เปอร์เซ็นต์ในแท้จริงของทอง
ก็นี่จะเช็คให้ไงว่าทองแท้ทองปลอม
ถ้า ใช่ค่ะ ก็คือว่าเราไม่ได้หัก%ด้วยตอนนี้ อันนี้100,000อันนี้100,000นะคะ อันนี้ 90,506 บาท
อ๋อ
ราคานี้ตรงเป๊ะ โอเค ขอบคุณ